สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉัน พบกัน สวัสดี สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉัน พบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราก็มาเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะสำหรับภาคเรียนที่ 2 นี้ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนได้มาเรียนรู้ในหน่วยของ กลางวันกลางคืนนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ากลางวันกลางคืนเป็นอย่างไร คุณครูก็จะบอกว่า กลางวันนะคะ นักเรียนก็จะเห็น อะไรคะ ว่ามันจะสว่างใช่ไหมคะส่วนกลางคืน เราก็จะเห็นว่าเป็นไงคะมืดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สรุปได้ว่ากลางวันก็จะ สว่างเห็นอะไรได้ทั่วไปหมดแต่ตอนกลางคืนก็จะมืดนะคะซึ่ง คุณครูก็จะบอกนักเรียนไปใน คลิปต่อไปว่าปรากฏการณ์ของกลางวันนั้นเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็ ปรากฏการณ์ของกลางคืนนั้นเกิดจากอะไรเอาแต่ว่าคุณครูจะบอกให้รู้ว่ากลางวัน ที่ทำให้เราเห็นว่า สว่างนั้นเพราะว่า มีดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะแล้วก็กลางคืน ที่เราเห็นว่า ความมืดมาปกคลุมและก็จะมีดวงจันทร์ขึ้นมาแทนที่ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ความแตกต่างของกลางวันกลางคืนก็เกิดจากสาเหตุนี้นะคะ ความหมายของ กลางวันกลางคืนใช่ไหมคะความหมายของกลางวันกลางคืน เราอยู่ในช่วงของเด็กเล็กๆแบบนี้เราก็ต้องแบบว่าชนิดที่ว่าเราจำง่ายๆก็คือ ความหมายของกลางวันก็คือ กลางวันจะมีความสว่าง เพราะว่าดวงอาทิตย์ส่องแสงแต่กลางคืน จะ มีความมืด เพราะว่าไม่มีดวงอาทิตย์แล้วแต่ก็จะเห็นดวงจันทร์ขึ้นมาแทนที่ซึ่งสัญลักษณ์ของกลางคืนก็คือดวงจันทร์ใช่ไหมคะเด็กๆ เราจะได้ รู้รายละเอียดหรือว่าจะเรียนรู้ต่อไปก็ในคลิปต่อๆไปใช่ไหมคะว่าปรากฏการณ์ของแต่ละวันเป็นยังไงเราต้องทำอะไรกันบ้าง ในตอนเวลากลางวันและในตอนกลางคืนเราต้องทำอะไรกันบ้างคุณครูก็จะค่อย สอนไปในแต่ละวันนะคะส่วนวันนี้คุณครูก็ อยากให้นักเรียนได้รู้เกี่ยวกับว่าหน่วยที่เราจะเรียนรู้ ในสัปดาห์นี้คือ กลางวันและก็กลางคืนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปคุณครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยนะคะเอาก่อนจบวันนี้เราก็มาร้องเพลง สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกันเธอและฉัน พบกัน สวัสดี อ้าวสวัสดีค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย